วิธีการชงนะคะ ก็จะเริ่มต้นด้วยชั่งกาแฟนะคะ ดูตรงนี้ก่อนก็ได้ อันนี้คือชั่งกาแฟ 20 กรัมนะคะ นี่เราแทเรียบร้อยแล้ว แทกาแฟออกแล้วไม่ใช่
โอเค
แทเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ ใส่เข้าไปบดนะคะ เวลาบดก็ล็อกให้มันเข้ากันนะตามอันนี้ที่เขาทำไว้ แล้วก็บดไปเรื่อยๆ ก็กางกระดาษออกค่ะ พับ จับแค่ตรงตูดนะคะ ให้มันแบบเป็นเชฟเนาะ แล้วก็กางเข้าไปเลย เสร็จแล้วเราก็ ล้างกระดาษให้สะอาดนะคะ ให้กลิ่นมันแบบ กลิ่นกระดาษมันหายอะค่ะ
หนังสือพิมพ์มีอยู่เหรอ
ก็ล้างไปเยอะๆเลย โอเคพี่นิวขอเติมน้ำร้อนอีกนิด ก็น้ำตรงนี้นะคะ เราก็จะทิ้งค่ะ ขอใช้นี้นะคะ
ได้เลย
แล้วก็ใส่ตาชั่งเข้าไปนะคะ เพื่อที่เราจะได้วัดแบบน้ำที่มันไหลออกมาเนาะ เซตให้เป็นศูนย์นะคะ เสร็จแล้วเราก็เทกาแฟที่เราบดแล้วเข้าไป เทไปแบบตรงกลาง ค่อยๆ ค่อยๆเกลี่ยๆเทๆให้มันเท่าๆกันค่ะ ก็ลองดมดูค่ะ เสร็จแล้ว แล้วก็ เทน้ำให้กาแฟทั้งหมดเนี่ยนะคะ เปียกน้ำค่ะทุกคน ค่อยๆหยดนะคะ การนี้ดีมากเลยนะคะ การนี้ control น้ำง่ายมากเลยนะคะ
โฆษณากับข้าว
ใช่ แล้วเราก็จับเวลาค่ะ 30 วินาที ถ้ามีนาฬิกาก็ดีนับในใจก็ได้ ตอนนี้ผ่านไปแล้ว 5 นะคะ รอ 30 วินาทีค่ะ เพื่อที่จะให้กาแฟมันแบบว่าตื่นตัวนะคะ เป็น blooming แล้วก็เป็นการแบบว่าคายแก๊ส ที่อยู่ในตัวกาแฟด้วย ให้เราได้รสชาติมากขึ้นนะคะ เสร็จแล้วเราก็ต่อ เวลาดริปนะคะ ก็ให้วนเป็นก้นหอยนะคะ จากในไปนอกค่ะ แล้วก็ เข้ามาข้างในอีก เวลาเทน้ำนะคะ ก็ให้ค่อยๆเทค่ะ ไม่ต้องแบบว่าเท เยอะมากนะคะ ดูเส้นน้ำที่มันไหลออกจากกานะคะ ให้มัน smooth ค่ะ ค่อยๆเทไป เทให้ได้น้ำประมาณ 70 กรัมนะคะ ช่วงแรก พอได้ 70 กรัมแล้วนะคะ เราก็จะแบ่งออกเป็นอีก 60 60 แล้วก็ 60 ค่ะ จะเททั้งหมด
อืม
4 ครั้งนะคะ ก็เป็นอันจบค่ะ ก็แต่ละครั้งเหมือนกับว่า ระหว่างแต่ละครั้งที่เราเทกาแฟเนี่ย เราก็รอให้ เทน้ำค่ะ รอให้น้ำมันไหลให้หมดเนาะ พอไหลจนจะหมดแล้วนะคะ เราก็เทพาร์ทต่อไปอีก 60 นี้นะคะ <laughs>
สนุกจัง
ทั้งหมดที่เราเทนะคะ เราต้องทำให้มันจบภายใน 3 นาทีนะคะ ครั้งสุดท้ายค่ะ เราเทแบบว่า ให้มันเร็วและแรงหน่อยก็ได้ เพราะว่า กาแฟมันจะเหลือเป็นกาแฟหางๆแล้วนะคะ โอเค ก็รอให้มันไหลจนจบ เป็นอันว่าจบ ค่ะ ก็หลังจากที่ ดริป 3 นาที 300 ml เสร็จแล้วนะคะ ก็ขั้นตอนสุดท้ายค่ะ เอากามาอีกอันนึง แล้วเราก็ ทำการเทสลับเปลี่ยนนะคะ ประมาณ 4-5 ครั้ง ไม่จำเป็นต้องชักเยอะนะคะ <laughs> ก็ประมาณนี้ค่ะ เพื่อที่ว่าให้กาแฟมันลดอุณหภูมิเนาะ พอลดอุณหภูมิก็คือ มันจะทำให้เรากินง่ายบวกกับรสชาติหลายๆอย่างของกาแฟมันจะ แสดงตัวออกมานะคะ ค่ะ ลองชิมดู อย่างกาแฟนะคะพี่วันความเป็นจริงเลยถ้าเรากินแบบร้อนจัดๆเลยเนี่ย พวกแบบรสเบอร์รี่อะไรเงี้ย มันจะไม่ค่อยได้
ความเป็นจริงเลยเนี่ยมันจะร่วงเอง
ใช่ อันนั้นคือความเป็นจริงกว่า
ลิ้นพองใช่ไหม
ค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ เสิร์ฟกาแฟให้ลูกค้าก่อนเนาะ ค่ะ ลองชิมค่ะพี่
เอาพี่เป้าชิมชิมโชว์หน่อย นี่ต้องดังแบบนี้นะ